สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเยี่ยมชม ผลงานการสร้างเขื่อน กั้น ไม่ให้ตลิ่งพังของวัดน้ำต้องนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อาจารย์ยักษ์ครับตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็นที่มาของชื่อวัดเลยใช่ไหมน้ำต้องเนี่ย
ครับใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมาชนตลิ่งพังอย่างเงี้ยครับก็เรียกน้ำต้อง
มา อันนี้ อันนี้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 คือแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำแม่กลาง
แม่น้ำแม่กลางไหลมาจากไหนครับ
ครับ จากยอดดอยอินทนนท์ฮะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ไหลไปทางซ้าย
ครับใช่ครับ
อ่าตอนตอนน้ำท่วมนี้ท่วมขนาดไหนครับอ่ะ
เอ่อ
น้ำมันต้องขนาดไหน
ถ้าถ้าน้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ยก็หมายถึงว่า
นี่ของแจรถหน่อยดีกว่าไปดูโทรศัพท์อยู่
ตีนน้ำนะไปถึงตู้คอนเทนเนอร์นู้นเลยครับ
ครับผม
อ่านั่นแหละฮะ
ถึงน้ำเยอะขนาดนั้น
เยอะครับ
ตรงตรงนี้ตลิ่งพังขนาดไหนครับ
ครับโอ้ตลิ่งพังจนมาถึงกุฏิเนี่ยครับ เห็นไหมฮะกุฏิ
กุฏิหลังสีเขียวน่ะ
ครับหลังสีเขียวนะตรงติดกุฏิเลยครับ
ครับผม
อ่าอันนี้คือ
เก่าแล้วมีภาพใหม่
ดินที่มีอยู่ที่นี่คือเราถมขึ้นมา ครับโดยโดยโดยใช้ทรายจากจากลำน้ำนี่แหละฮะ
หมดหมด มาถมตรงนี้
อาจารย์ยักษ์มีภาพเก่าไว้ไหมถ่ายภาพเก่าไว้ไหม
นี่
ครับ
ไว้บ้างนะ
ฮะ
ก็ไปไล่ดูเองนะครับอาจารย์บำเพ็ญครับไอการทำตลิ่งพังเนี่ยเขาบอกว่าคนชนมันเก่งเหรอยังไงครับ นี่นะครับอาจารย์อาจารย์บำเพ็ญเนี่ยพกช่างมาจากเมืองชน มาที่นี่เลยยังไงครับ
เหตุการณ์มันพาไปครับ
ยังไงครับอาจารย์
เหตุการณ์มันพาไป โดยบังเอิญมากกว่า
ครับผม
วันนั้นรู้สึกเรามาทอดกฐินเนาะ
ครับใช่ฮะ
ครับ
ก่อนทอดกฐินเนี่ยน้ำมันท่วมตรงเนี้ยท่วมหมดเลย แล้วที่เห็นอยู่ ที่เป็น กุฏิหลังสีเขียวนั่นนะฮะน้ำมัน ไปถึงกุฏินั่นแล้ว
ครับ
ณวันนั้นนะ มีการเอา เสาเข็มอ่ะแล้วก็เอาหิน มาปักแล้วก็กัน
กันมาให้
ไม่ให้น้ำมันมันกระแทกเข้าไปถ้าไม่งั้นตรงหน้าพังไว้ทั้งแถบเลย
ครับ
เพอิญปีนี้น้ำมันแรงมาก
ครับ
นะฮะ แล้วก็ เรามาทอดกฐินก็มาเจอก็มาเห็น ทีแรกเราก็นึกว่าจะของงบของทางราชการเนี่ยมาช่วยทำตรงนี้ให้
ครับ
ทีนี้ กว่าจะได้งบหรือกว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำเนี่ยคำตอบมันยังผมไม่รู้เมื่อไหร่นะ
ครับ
ก็เพอิญเราได้ ข้าบดีที่ใจบุญนะ
ครับ
ที่มาร่วมกฐินณวันนั้น
ครับ
ก็ได้ ทำบุญไว้ให้หนึ่งล้านสามแสนบาท
ครับ
เป็นฐานเริ่มต้นว่า มาทำเขื่อนตรงนี้
ครับ
กันน้ำทีนี้ถามว่าเราทำแบบไหนก็นึกภาพไปออกว่าจะทำเขื่อนแบบไหน
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้จบอะไรมานะฮะเรื่องวิศวะเรื่องช่างเนี่ยมันก็ไม่เป็นหรอก
ครับ ครับ
เราก็รอว่าเอ๊ะเดี๋ยวทางโยธาเชียงใหม่เขาจะมาออกแบบอะไรยังไงฮะ
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
ยังไม่มีข่าวข่าวจากโยธาเลย
<laughs> เขาอาจจะได้ยินเพราะคลิปนี้นะครับ <laughs> คือเล่าสู่กันฟัง
ก็ เผอิญทาง จริงๆแล้วเอ่ยชื่อสักนิดนะฮะเพราะท่านก็ไม่อยากให้เอ่ยชื่อนะฮะคือท่านดรนิวัฒน์กับท่านดรสิริทัศน์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มาเห็นแล้วก็ได้ทำบุญไว้แต่แต่แรกเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนบาท
ครับ
บุญตั้งต้น
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านสามแสน
หนึ่งล้านสามแสนเนาะหนึ่งล้านสามแสนบาท
ใช่
แล้วก็ ว่าทำแบบไหนดีเพราะเอิญผมเคยทำ ผมไม่ได้ทำเองนะฮะเพราะเอิญผมผมเคยผมทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่
ครับ
แล้วก็ เคยทำเขื่อน กันดินในลักษณะเนี้ย ผมก็จะมีทีมช่างจากชลบุรีเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะไม่มีต่างด้าวไม่มีต่างชาติเลย เขาเก่งมากเลยในเรื่องของการทำเขื่อนแบบนี้
ครับ
โดยใช้หินมาเรียง
ครับ
ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ความสูงของกำแพงหินเนี่ยสูงหกเมตรครึ่งนะครับ
ครับ
ฝังลงไปที่ใต้ดินนะ ซึ่งตอนนี้ดินมันถมขึ้นมาประมาณ สามสี่ เมตรแล้ว
ครับ
มันจะโผล่ขึ้นมาประมาณสองเมตรครึ่งนะ
ครับ
ใช่ครับ
เออมันอยู่ในดินเนี่ยมันมันฝังอยู่ในดินประมาณสี่เมตรนะครับที่ฝังอยู่ในดินนะฮะ เนี่ย ก็เลยผมก็เลยเอาช่างจากชลบุรีมาแล้วก็ประมาณการว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะท่านดรนิวัฒน์ถามว่าเออเราใช้ประมาณการเท่าไหร่ผมก็คำนวณออกมาแล้ว
ครับ
ว่าประมาณสองล้านสองแสนบาท
ครับ
เผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะของทางนี้แพงกว่าทางชลบุรี
ครับ
ผมก็เผื่อไว้แสนก็กลายเป็นสองล้านสามแสนบาท
ครับ
ผมก็ช่างจากชลบุรีมาทำ ใช้เวลาในการทำยี่สิบเจ็ดวัน
ครับ
ใช้เงินไป สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ครับ
เหลือเงินประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทก็เลยมาทำราวเหล็กนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้เขื่อนหินตรงเนี้ย รวมทั้งราวเหล็กเนี่ย นะเฉพาะเขื่อนหินอย่างเดียวใช้เวลาทำแค่ยี่สิบเจ็ดวันเองฮะ
ครับ
เราก็กล่าวว่าเราจะทำให้เสร็จก่อนที่จะมีการฝังลูกนิมิตซึ่งเราจะมีการฝังลูกนิมิตในวันที่
ครับ ห้า
ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมก็เอาช่างมาทำช่วงเดือนธันวา
ครับ
ผมกำหนดการว่ายังไงต้องเสร็จภายในยี่สิบมกรา
ครับ
ปรากฏว่ามันเสร็จปีใหม่พอดีเลย
ครับ
ตอนปีใหม่คนงานก็ไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
ครับ
อันเนี้ยเสร็จปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกพอดีเลย
ครับ
นะฮะวันสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเขื่อนหินตรงเนี้ยเสร็จเรียบร้อย
อาจารย์ยักษ์ถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ทำเนี่ย วัดมีมีมีเหมือนเหมือนเดิมตรงนี้ก็จะพังเหมือนเดิม
ฟังเหมือนเดิมเหมือนสมัยแต่ก่อนที่มีโพรงถ้ำอยู่ไง
ครับผม
ก็จะเป็นเหมือนเดิม
คือคือถ้าไม่ทำเนี่ย แล้วถ้าหากปีหน้าหรือปีเนี้ย
น้ำท่วมอีก
แบบปีที่แล้วนะฮะ รับรองว่า กุฏิเขียวๆน่ะหมดฮะไปหมดแล้วก็จะมาทางแถบเนี่ยจนถึงรั้วด้วย
ครับ
เห็นเห็นรั้วไหมฮะลองลองดูฉายไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่
ครับผม
นะผมว่าคงถึงตรงนั้นน่ะ
ลงครัวนะครับใช่ครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ย น้ำมันเคยแทงไปถึงโน่นเลยถึง
ใต้กุฏิหลวงพ่อ
ตรงใต้กุฏิหลวงพ่อตรงถึงเจดีย์ฮะแล้วก็ลอดไปใต้โบสถ์ใต้โบสถ์ก็จะเป็นโพรงถ้ำสมัยก่อนนู้นนะฮะ ตรงนี้มันเป็นที่เหมือนกับที่รกร้าง ที่ไม่มีใครมาทำประโยชน์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วถัดจากที่ของวัดตรงนี้ไปอ่ะมันเป็นที่ที่มีโฉนดของชาวบ้านอยู่
ครับ
นะถ้าลองฉายภาพไปดูหลังให้เห็นหลังไหมฮะ มันตรงตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นที่ว่างเปล่า นะฮะเพียงแต่ว่าที่ตรงนี้ยังไม่ได้ออกโฉนด แต่ที่ที่ออกโฉนดแล้วอ่ะมันก็คือที่ที่อยู่ในแนวขอบของของแม่น้ำ
ครับ
อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแนวเนี้ยคือแนวที่ควรจะเป็นของแม่น้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้งบประมาณในส่วนนี้มาเนี่ยเราก็ดำเนินการสร้างเขื่อน หินกันน้ำ
ครับ
แล้วก็ มีอยู่ส่วนหัวอีกนิดนึงซึ่งคิดว่าถ้าหากต่อไป ทางราชการเนี่ยมีงบแล้วก็ได้แบบรูปแบบของการทำเขื่อนก็จะทำต่อจากส่วนหัว
อันนั้นอันนั้นเป็นของวัดไหมไม่ใช่ละ
ไหนฮะ
ของวัดไปถึงต้นไม้นู่นนะฮะเลยต้นไม้ไปอีกครับ
ต้นต้นต้นจามจุรีนะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนี้ก็คุณปรีชาท่านก็ยกให้วัดแล้วฮะตอนนี้ก็รอเอาใบออกมาแค่นั้นเอง
อ๋อ
จะไปเปลี่ยนเป็นชื่อวัด
ส่วนของวัดก็คือส่วนถึงถึงต้นไม้ใช่ไหมอาจารย์ยักษ์
ใช่ครับ
และส่วนที่เลยต้นไม้ไปอีกหน่อยก็คือมีคนเขาบริจาคให้
ครับ
กับวัดครับ
ถวายวัดไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ซึ่งเราจะทางวัดก็สามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องมาได้แต่ที่เราเริ่มเขื่อนตรงนี้เพราะว่า เราจะเห็นได้ว่าจุดที่เราเริ่มเขื่อนคือจุดที่มันน้ำแทงพอดี เราก็เลยมาทำตรงนี้ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร ความสูงเขื่อนหกเมตรครึ่ง
ฝังอยู่ในใต้ดินสี่เมตร
ฝังอยู่ในใต้ดิน นะฮะ นี่หลังจากที่เราทำเขื่อนหินเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการโกยดินจากแม่น้ำน่ะขึ้นมาเสริมให้เหมือนอยู่ในสภาพเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนของเขื่อนที่โผล่มาประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรเนี่ยนะจริงๆแล้วมันอยู่ในใต้ดิน อยู่ใต้ดินประมาณ สามสี่ เมตรครับ
อาจารย์ยักษ์มันมันจะมีแทงมาทะลุมาไหม
จะยากครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยเวลาน้ำน้ำมาเนี่ยทรายก็จะมาด้วยทรายก็จะมากบที่เดิม
ครับ
ครับเท่ากับว่า ที่จมอยู่ใต้ดินอ่ะจมอยู่ใต้ดินเนี่ยยังไม่มีเลยก็ประมาณสามเมตรนั่นแหละครับ
ครับ
สามเมตรสี่เมตรนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นทรายมันจะเข้ามาแทนทดแทนที่
ตอนตอนตอนนี้หน้าแล้งเรามองภาพไม่ออกนะครับต้องดูหน้าหน้าฤดูน้ำหลากนะครับ
อันนั้นจะมีเขาเรียกว่าอ่า ซ้อนเนี่ยทีนึงวันนั้นอ่ะที่ก่อนที่กุฏิจะพังอ่ะ
ครับ
ก่อนที่กุฏิจะจะจะถึงนี่นะครับวันนั้นผมโทรหาอาจารย์บำเพ็ญอาจารย์บำเพ็ญใจดีโอนมาให้ห้าหมื่นผมไปซื้อมาอยู่คาลิตัสหมดเลย
อ่า
แล้วจะแล้วก็แทงแทง
แล้วก็หิน
ครับ
ครับ
เอายูคาลิปตอกลงไปแล้วก็เอาหินเนี่ยมาใส่
ใส่กัน
ก็เลยกันไว้ กุฏิหลังคาสีเขียวตรงนี้ก็เลยยังอยู่ไม่งั้นก็ไปละ
วัดต้องหาทุนสร้างกุฏิใหม่นะครับ
ตอนนี้สวยงามเลยฮะเนี่ยเห็นไหมแข็งแรงเลยข้างบนก็เป็นสเลดเลย
นี่นะครับเป็นพลังศรัทธาจากสา สิทธิ์ในภาคกลางนะครับมาถึงภาคเหนือเลยนะครับนี่
เป็นเรื่องบังเอิญอ่ะ
ครับ
เป็นเรื่องบังเอิญโดยที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอปัญหาลักษณะนี้แล้วก็ไม่ได้คิดก่อนว่าเออเราจะทำยังไง
ครับ
เหตุการณ์มันพาไปครับ ผมว่าเป็นบุญของวัดเป็นบารมีของวัดเอง
ครับ
ที่ทำให้เรามาเจอมาเจอแล้วก็เกิดโครงการกระทันหันขึ้น
นี่นะครับยี่สิบเจ็ดวัน
อันนี้พลังโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้อ่าตอนคืนเนี่ยจะสวยงามเพราะว่าจะมี เสาไฟตั้งทำให้ตรงนี้สว่างไสว เป็นจุดที่สวยงามของวัดเลยฮะตอนนี้ ต่อไปถ้าเป็นงานลอยกระทงเงี้ยโอ้โหชาวบ้านชุมชนในละแวกนี้เนี่ยมาใช้บริการวัด
ครับ
เป็นศูนย์กลางในการจัดงานของชุมชนได้อย่างดีเลย
นี่นะน้ำต้องต้องไม่ต้องน้ำจะไม่ต้องอีกต่อไป
ครับ
คือจะไม่พังอีกต่อไป
ครับใช่ครับ
ไม่งั้นไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ นี่นะครับ
ครับผม
อ่าอ่าอ่าพี่อาจารย์ยักษ์ครับ
ครับผม
วันนี้ที่วัดมีงานอะไรครับ
เอ่อฝังลูกนิมิตครับ
ฝังลูกนิมิตที่นี่แตกต่างจากภาคกลางยังไงเดี๋ยว ผมจะให้อาจารย์ยักษ์พาไปชมนิดนึงนะครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเลยครับ อาจารย์ยักษ์ครับงานฝังลูกนิมิตของทางภาคเหนือจะแตกต่างจากภาคกลางเยอะขนาดไหนครับ
ก็แตกต่างกันเยอะมหรสพ
อ่ะแม่พัดบอกว่าขอเพลงแม่แม่มา สู้
อาจารย์ยักษ์ครับทำไมงานฝังลูกนิมิตไม่เหมือนทางภาคกลางครับ
ครับมันเป็นประเพณีทางเหนือนะครับ
ครับ
ของทางเหนือเราเนี่ยถ้าเป็นวิหารเราก็สามารถขอวิสุงคสีคามนะฮะ
ครับ
มาเป็นโบสถ์ได้ ครับ
คืออันนี้เนี่ยเป็นวิหาร
เป็นวิหารเก่าครับ
เป็นวิหารเก่านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มาขอวิสุงคาม
ครับ
นี่นะครับ งานงานฝังลูกนิมิตที่นี่ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่เหมือน
ไม่ไม่ไม่เหมือนทางภาคกลางครับทางนี้ก็จะมี เอ่อโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสามวันนะสามวันในการในการจัดนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีวันมีมีดมีอะไรที่ที่เขาเอามามาใช้ตัดเนี่ยนะครับก็ปลุกเสกนิดนึงอะไรกัน
ครับเขาเขาเขาไม่ได้ทำงานเหมือนมีหนังมีลิเกดนตรีเหมือนไม่มีอะไรสามวันเจ็ดวัน
ครับใช่
เจ็ดวันห้าวันเหมือนภาคกลาง
ไม่มี
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของงานวัดนี่เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เป็นงานตัดลูกนิมิตนะครับนี่ ก็ก็มีพิธีกรรมทางสงฆ์อย่างเดียว
ครับใช่ครับ ก็เย็นนี้ก็จะมี เย็นนี้ก็จะมีการเชิญพระมาแล้วก็มาสวดสวดยัดสวดอะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง
ครับผม
ครับประมาณก็เริ่มงานอยู่ประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับผม นี่นะครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิตของภาคภาคเหนือนะครับ คนละเรื่องกับภาคกลางที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ว่า จะมีดอกไม้ธูปเทียนนี่ ซื้อที่ดงที่ดินไม่มีนะครับที่นี่
ครับใช่ครับ
นี่นะครับ
ส่วนใหญ่ท่านก็จะมาอย่างลูกเอกเนี่ยท่านก็บริจาคเงินให้มาให้มาก่อน
ครับ
นะฮะจะเป็นลูกรองก็ลดลดลำดับลงไปนะครับ แต่ว่าเออเงินว่าทางเราเนี่ยโชคดีนิดนึงคือท่านก็มาช่วยตัดครับ
นี่นะครับ
ฮะฮะครับ
นี่นะครับ เรียบร้อย
คุณประเทศอย่างนี้ให้คุณประเทศลองถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอดีผมจะรับแขกต่อนิดนึงฮะนะครับ
นี่นะครับ ภายใน อันนี้วิหารเป็นอุโบเป็นวิหารมาก่อน
เป็นวิหารมาก่อนครับ
อ่า แล้วก็วิหารกระโบสถ์นี่ก็ใช้ที่อย่างเดียวกัน
อันที่เดียวกันฮะเพียงแต่ว่าให้ให้ทางสำนักพุทธเขามามามาแนะนำมาวัดให้เรานะครับ
ครับเขตวิสุงคาม
ครับเขตวิสุงคาม
นี่นะครับนี่บรรยากาศของอุโบสถของวัดน้ำต้องนะครับ
เดี๋ยวไปดูลูกเอกฮะ
ครับผม ครับ นี่นะครับบรรยากาศของงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัด ทางภาคเหนือนะครับ คนไม่ได้เยอะแยะเหมือนที่ภาคกลางที่เราเห็นเห็นคุ้นเคยนะครับ นี่ นี่นะครับลูกนิมิตลูกเอกของวัดแห่งนี้นะครับ
บุญกุศลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ ทำบุญลงนิมิตเพื่อ สีมาในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิด
นะครับมีการปลุกเสกวัตถุมงคล เพื่อแจกกับเจ้าภาพที่นั่นนะครับ นี่นะครับอาจจะแตกแตกต่างจากภาคกลางอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ก่อนมาผมจินตนาการไว้นะครับว่าที่วัดแห่งนี้ จะมีข้างขาด้วยผู้คนประดับประดาด้วยไฟนะครับ คือเราได้ไปวัดต่างๆในต่างจังหวัดนะครับเราจะเห็น ถึง วิถีบุญ ที่แต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือมีการตั้งโรงทาน เพื่อจะเลี้ยงแขกผู้มีเกียรตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเจอ เดี๋ยวก่อนพี่ การปิดของอันนี้เป็นอะไรอยู่ที่วัดนี้ครับพี่เป็นเป็น
เป็นช่าง
เป็นช่างเป็นช่างอะไรครับ
เป็นช่าง ดูแลทั้งหมดครับผู้ควบคุม
ครับ เดี๋ยวก่อนช่างฝังปิดทองฝังลูกนี่นี่นี่ช่างแนะนำตัวหน่อยผมเจอช่างประจำวัด จะคุยหน่อยงานปิดทองฝังลูกนิมิตในภาคเหนือนี่จะเป็นอย่างนี้หมด
ครับจะเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้จะใหญ่ครับ คือหมายว่าเรามีวิหารอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ พระผู้ใหญ่ท่านก็เห็นว่าเรามีเราใช้ประโยชน์ ทีนี้ก็ เอาเป็นพระอุโบสถ
ครับ
เรามีเวลา เรามีเวลาเตรียมงานอยู่ ห้าสิบสี่วัน
ครับ นี่ครับงานงานปิดทองของทางเหนือนี่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนภาคกลางช่างเคยบอก
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ไม่ห่างกันเยอะ
คือของเรานี่จะ อ่าแล้วแล้วแต่วัดจะจัดอะสามวัน หรือวันหนึ่งวันจบในหนึ่งวันเนี่ย
บางทีก็วันเดียว
ครับวันเดียวฮะ
ครับ
เบิกเบิกเนตรตอนเช้าแล้วก็ตัดลูกนิมิตตอนบ่ายก็เสร็จแล้ว
ครับ ไม่ไม่มีไม่ได้คนคนมานิยมปิดทองกันนะครับภาคเหนือ
ก็ ส่วนมากก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆหรือว่าที่รู้ข่าว
ครับ
มันมันไม่มันมันไม่ประกาศเหมือนทางภาคกลางครับ
นี่นะครับ คุณปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทางทางเหนือนะครับ นี่เราคุยกับช่างที่ดูแลงานก่อสร้างของวัดเลยนะครับ นี่ ถือว่าเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ต่อย นี่นี่เราเราเราเจอ เอฟ ซี จากร้านร้านอะไรนะ มานี่มาทำหน่อยนี่ว่าทำไมรู้สึกไงกับงานปิดทองฝังนี่นี่นี่คนภาคกลาง เจองานปิดทองที่นี่แล้วรู้สึกยังไงไม่เหมือนกับที่เคยไปยังไงครับเดี๋ยวก่อน นี่ เดี๋ยวก่อน อ่ะ มางานปิดทองนี้ไม่คิดคิดคิดว่าไม่เหมือนจะคิดคิดเหมือนว่าคิดเหมือนว่าจะเหมือนกับภาคกลางยังไง
ภาคเหนือนะครับ
อ่า
ประชาชนนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ การทำบุญนะครับ ที่วัด ก็ต้องมีถาวรวัตถุ
ครับ
มีโบสถ์ นะครับ ก็ต้องมีพระสีมา
ครับ
ต้องมีลูกนิมิต
ครับ
นะครับ การจัดฝังลูกนิมิตของทางภาคเหนือ รู้สึกจะทำ อย่างมโหฬารอลังการ
ครับ
โหล
นะครับแล้วก็
โหลหนึ่งสองสาม
อีกอย่างหนึ่ง
ขอประกาศเออพระนาค
อยู่ที่ประชาชน
ทุกคนเนอ
นะครับในพื้นที่ ที่นับถือศาสนาพุทธก็ร่วม
ขึ้นมาซ้อม
ครับ
ขานหน้ากำบวชที่ในศาลาการประเรียนนี่เนอ
มือร่วมใจกัน นะครับมาทำบุญอุทิศกุศลให้กับวัด
พระนาคอยู่
ท่านดูนะครับว่าลูกนิมิตที่การแต่ง
พระนาคพระนาคอยู่ที่ไหนหมด
ของภาคเหนือ
ขอมาที่ศาลาการประเรียนณเวลานี้เลยเนอเดี๋ยวจะได้ซักซ้อม
ทำได้ อ่อนช้อยสวยสดงดงาม นะครับ
เดี๋ยวมาหนึ่งครูบาอาจารย์มา
แล้วภายในพระอุโบสถนี่จะแต่ง
จะได้ซักซ้อม พระนาคอยู่ที่ไหนตังใด
อย่างอลังการ
ขอเอาเอกสารมาตัวเนอ
ส่วนภาคกลางเรามาจากภาคกลาง
มาที่ศาลา
ภาคตะวันออกผมมาจาก
ด้านใต้
ก็คิดว่าผมก็เคยปฏิบัติ
อุโบสถศาลาหลังใหม่นี่เนอ
ครับ
ที่
พระนาคอยู่ตังใด
วัดที่ชลบุรีเป็นประธาน
ครับ
ก็คิดว่า
เชิญเอาเอกสารมาตัวเนอ
วัด
ขึ้นมาซักซ้อมกำบวช
เหนือกว่าแน่นอน
ที่จะบวชวันพุธ
นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอมาเวลานี้เลยเนอเดี๋ยวสักกำ
ขอบคุณครับพี่ต่อย
ตุเจ้า
นี่นะครับบรรยากาศของงานปิดทองที่นี่นะครับ
พระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาเดี๋ยวจะได้ซักซ้อม
ไม่ได้เตรียมไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับเพื่อจะดูนะครับ
พระนาคเนอขึ้นมาเวลานี้เนออยู่ที่ไหน
นี่ผมมาก็คือ
ห้องกันมาเนอ
มาตัวมาดูว่าที่นี่ เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับนี่ นี่ใบเสมานะครับ